สโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์บรรลุข้อตกลงกับยูเวนตุสในการเซ็นสัญญากับดักลาส ลุยซ์ พร้อมออปชั่นซื้อขาด สามสิบ ล้านยูโร เงื่อนไขการซื้อตัวขึ้นอยู่กับจำนวนนัดที่ลงเล่น
ขณะนี้การเจรจาขั้นสูงกำลังดำเนินอยู่ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์และคริสตัลพาเลสเกี่ยวกับเอเบเรชีเอเซ่ ข้อตกลงดังกล่าวอาจมีมูลค่าสูงถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโร แม้จะมีข่าวลือ แต่บาเยิร์นก็ไม่เคยมีส่วนร่วมอย่างจริงจัง
ไค ฮาแวร์ตซ์กองหน้าอาร์เซนอลเตรียมพักยาวเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า การประเมินทีมชาติเยอรมนีวัย ยี่สิบหก ปีในช่วงแรกยังไม่ชัดเจน การคาดการณ์และระยะเวลายังไม่ชัดเจน อาร์เซนอลกำลังพิจารณาตลาดซื้อขายนักเตะ เพื่อเซ็นสัญญาเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุก และเสริมความแข็งแกร่ง
คาร์ลอส โซเล จะถูกปล่อยออกจากปารีสแซงต์แชร์กแมงในอีก สิบ วันข้างหน้านี้ โดยเปิดรับทั้งข้อเสนอซื้อขาดและยืมตัว ลาลิก้าและพรีเมียร์ลีกยังคงเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆของเขาในช่วงวันสุดท้าย
นอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่ระหว่างการเจรจาขั้นสูงสำหรับโคเซ่อังเคล คาโมนาแบ็คขวาชาวสเปนจากเซบียา
ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้ว เอ เอส โรม่าเซ็นสัญญากับบลีออนเบลลี่จากแอสตันวิลล่าด้วยค่ายืมตัว สอง ล้านยูโร บวกกับค่าฉีกสัญญา ยี่สิบสอง ล้านยูโร ไม่มีเงื่อนไขบังคับซื้อขาด
กาลาตาสรายกำลังพยายามเจรจาข้อตกลงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อคว้าตัวมานูเอล อาคันจิ ขณะนี้มีการเจรจากับทั้งแมนซิตี้และฝั่งนักเตะ แต่ยังคงไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้ แมนซิตี้เปิดกว้างในการขายอาคันจิ เนื่องจากเป๊ปกวาร์ดิโอลาต้องการให้ลดขนาดทีมลง
โนอา โอกาฟอร์กำลังเดินทางไปอังกฤษ โดยเซ็นสัญญาเป็นผู้เล่นคนใหม่ของลีดส์ในวันนี้ สัญญา สี่ ปี พร้อมตัวเลือกในการขยายสัญญา ค่าตัวประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโร ให้กับเอซีมิลาน
บรีโก้ ลุยส์ ตกลงเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งจะมีผลจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบ ยุติข่าวการย้ายทีมกับนอตติงแฮมฟอเรสต์